สวัสดีครับหมูทดลองครับ วันนี้จะมาทดลองว่าคนเราเนี่ยเวลาจามเนี่ยสามารถที่จะลืมตาจามได้หรือเปล่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไหนๆก็ถ่ายเรื่องจามแล้วนะครับ อุตส่าห์มี iPhoneSE อยู่แล้วเราก็จะมาถ่าย slow motion แบบจาม อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือทิชชู่นะครับ จมูกผม sensitive มากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ คืออะไรเข้าไปมันก็จามแล้วนะครับ แล้วก็กว่าจะหายก็ <laughs> เหมือนจะเกี่ยวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ลุยกันดีกว่านะครับ ว่าเราลืมตาแล้วก็จามได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเซต นะครับ กล้อง iPhone ด้วยนะครับ ถ่ายแล้วนะครับ ถ่ายแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ลืมตา เอาไหมเอาไหม โอ้ยไม่มา จำได้นะครับ คนเรา ลืมตาแล้วก็จำได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดู slow motion กันเลยนะครับ เชิญครับ ลืมตา เอาใหม่เอาใหม่ เออ Get up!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 